ได้เวลากลับมาพบพี่พ้อน้องอีกแล้วครับกับรายการเบิ่งอีสานประวัติบ้านตำนานเมืองทักทายสบายดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับขอบคุณขอบคุณ ที่พี่น้องได้เสียสละเวลาเวลาเข้ามากดเบิ่งกดชม คลิปบ้านๆที่นำเสนอเกี่ยวกับความเป็นมาของชุมชนแต่ละท้องที่หากว่าพี่น้องอยากฮู้อยากเห็นความเป็นไปเป็นมาของชุมชนบ่ว่าสิเป็นระดับอำเภอระดับจังหวัดหรือว่าหมู่บ้านต่างๆพี่น้องกะเข้าไปกดเบิ่งกดชมในเพลย์ลิสต์หน้าช่องได้เลยเด้อครับเพราะว่าใบบุญได้นำเรื่องราวประวัติความเป็นไปเป็นมาของสถานที่ต่างๆบางทีบางครั้งพี่น้องอาจสิอยากฮู้ความเป็นไปเป็นมาของประวัติบาทตำนานเมืองท้องถิ่นที่พี่น้องได้อาศัยอยู่ ก็เข้าไปเบิ่งเข้าไปชมได้ สำหรับคลิปนี้ใบบุญได้นำพาพี่นำพาน้องมาหูจักกับชุมชนเศรษฐกิจใหม่อีกหม่องหนึ่งในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับชุมชนหม่องที่พี่น้องกำลังรับเบิ่งรับชมอยู่ในขณะนี้ ก็คือบริเวณเขตชุมชนตำบลดอนหันครับซึ่งอยู่ระหว่างท่าพระ ไปอำเภอโกสุมพิสัยครับ ก็ถือว่าเป็นชุมชนเศรษฐกิจใหม่ที่กำลังมีการขยับขยายความเป็นอยู่จากหมู่บ้านริมทางกลายมาเป็นชุมชนตลาด สิเป็นชุมชนเมืองเต็มโตแล้วล่ะครับอีกบ่กี่ปีข้างหน้าหากว่าความเจริญได้เคลือบคานเข้ามาเรื่อยๆจังซี่ชุมชนหม่องนี้ก็สิเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจอีกหม่องหนึ่งของพี่น้องเจ้าอำเภอเมืองขอนแก่นครับ สำหรับความเป็นไปเป็นมาของตำบลดอนหันหรือว่าบ้านดอนหันแห่งนี้ เพิ่นว่าเมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปดนายสามารถเพิ่นได้หย่าร้างกับครอบครัวนะครับอยู่ทางบ้านดอนบมพุ่นล่ะครับตำบลเมืองเก่า แล้วเพิ่นก็ได้มามีครอบครัวใหม่อยู่ที่บ้านดอนแดงหมู่ที่สอง ต่อมาได้เกิดไฟไหม้ขึ้นในหมู่บ้าน นายสามารถเพิ่นก็จังได้ชักชวนพี่น้องญาติมิตรจำนวนประมาณสี่สิบครอบครัวครับย้ายมาบุกเบิกตั้งบ้านใหม่ขึ้น ก็คือบ้านดอนหันหมู่ที่หนึ่งในปัจจุบัน พอปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ทางรัฐบาลเพิ่นได้ออกพรบปกครองท้องที่หรือว่าจัดระเบียบระบอบการปกครองใหม่นั่นแหละครับ ก็ได้มีการคัดเลือกผู้นำหมู่บ้านหรือว่าผู้นำชุมชนในเขตท้องที่ในยุคนั้นสมัยนั้นขึ้นมา นายหันเพิ่นก็ได้รับเลือกให้เป็นกำนันคนแรกของตำบลดอนหันมีฐานะเป็นขุนละหัน เดิมที่นั่นเพิ่นก็เป็นพระนะครับเป็นพระคุณเจ้าเป็นหลวงพ่อองค์หนึ่งนะครับเรียกว่าเป็นเจ้าหัววัดวัดบ้านดอนหันแล้วก็ได้ลาสิกขาออกมาเป็นผู้ใหญ่บ้านต่อมาก็ได้รับเลือกตั้งให้เป็นกำนัน ในยุคนั้นสมัยนั้นยศของกำนันนี่เพิ่นพากันเอิ้นขุนครับ อยู่ต่อมาขุนหันก็ได้เสียชีวิตลง ร้อยตรีบุญมีจำนงเพิ่นก็ได้รับเลือกขึ้นมาเป็นกำนันคนต่อมาจนกระทั่งเสียชีวิต หลังจากนั้นประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า ก็ได้มีการแบ่งแยกตำบลทาพระออกจากตำบลดอนหันก็มีนายดีโพรุกเป็นกำนันตำบลดอนหันคนต่อมาหลังจากที่ได้แบ่งแยกออกเป็นสองตำบล พอถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหกนายดีโพลุกเพิ่นก็ได้เสียชีวิตลง นายกันหาแท่นมนเทียน เป็นกำนันคนที่สอง กำนันคนที่สามก็คือนายอินตาสมเวชกำนันคนที่สี่ก็คือนายเสรี ล่าสีดากำนันคนที่ห้าก็คือนายบุตรศรีบุตรดากำนันคนที่หกคือนายสมพลละคำผ้า ต่อมาในเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เพิ่นก็ได้มีการแบ่งแยกหมู่ที่สิบเอ็ดออกมาจากบ้านหนองหญ้าแพรกแล้วก็แบ่งแยกหมู่ที่สิบสองออกมาจากหมู่ที่สี่ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด แบ่งแยกหมู่ที่สิบสามออกมาจากบ้านหนองหญ้าแพรกหมู่ที่ห้าในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วก็ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้มีการแยกบ้านดอนหันหมู่ที่สิบสี่ออกจากบ้านดอนหันหมู่ที่หนึ่งแล้วก็ได้แบ่งแยกบ้านดอนเจริญหมู่ที่สิบห้าออกมาเป็นหมู่ที่สองในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ปัจจุบันบ้านดอนหันหรือว่าตำบลดอนหัน มีหมู่บ้านในเขตปกครองอยู่น้ำกันสิบห้าหมู่บ้านครับ คือหมู่ที่หนึ่งบ้านดอนหันหมู่ที่สองบ้านดอนแดงหมู่ที่สามบ้านโนนขวา หมู่ที่สี่บ้านเหล่านกซุ่ม หมู่ที่ห้าบ้านหนองหญ้าแพรก หมู่ที่หกบ้านดอนน้อยหมู่ที่เจ็ดบ้านโนนตุนหมู่ที่แปดบ้านสว่างมันละค่า หมู่ที่เก้าบ้านลุบหญ้าค่าหมู่ที่สิบบ้านทาแร่หมู่ที่สิบเอ็ดบ้านหนองหญ้าแพรก หมู่ที่สิบสองบ้านเล่าพัฒนาหมู่ที่สิบสามบ้านหนองหญ้าแพรกหมู่ที่สิบสี่บ้านดอนหันหมู่ที่สิบห้าบ้านดอนเจริญ ส่วนที่ไปที่มาของชื่อบ้านน้ำเมืองเพิ่นว่าเหตุที่ตั้งชื่อบ้านหันหรือตำบลบ้านหัน ก็เพราะว่าพื้นที่ในเขตตำบลในท้องที่นี่แหละครับมีต้นหันขึ้นอยู่เป็นจำนวนมากมายชาวบ้านเพิ่นก็เลยเอาชื่อของป่าหันนี่แหละครับมาเอิ้นเป็นชื่อบ้านหรือชื่อตำบล ตำบลบ้านหันกะมีอาณาเขตฝั่งด้านทิศเหนือติดกับท้องที่ตำบลเมืองเก่าและกับพื้นที่ของตำบลพลับอำเภอเมืองขอนแก่น ฝั่งด้านทิศใต้ติดกับตำบลท่าพระเขตอำเภอเมืองขอนแก่น ฝั่งด้านทิศตะวันออกติดกับเขตตำบลเขาไหล ซึ่งเป็นพื้นที่ของอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ฝั่งด้านทิศตะวันตกติดกับเขตตำบลท่าพระอำเภอเมืองขอนแก่นพื้นที่ของตำบลกะครอบคลุมทั้งหมด ประมาณ ห้าสิบสามจุดแปด ตารางกิโลเมตรครับลำน้ำที่สำคัญที่พี่น้องได้พึ่งพาอาศัยก็มีลำน้ำชีลำห้วยสั้นห้วยลากไม้ ก็ถือว่าชุมชนเพิ่นเป็นเขตชุมชนเศรษฐกิจเต็มโตก็ว่าได้ล่ะครับพี่น้องเบิ่งบริบทชุมชนทั้งสองฝากฝั่งทางและก็เป็นชุมชนที่ตั้งอยู่บนทางผ่านสายหลักเชื่อมต่อระหว่างขอนแก่นกับมหาสารคามอีกเส้นหนึ่งครับ ได้นำพี่นำน้องมาเลาะส่องยองยามเห็นการพัฒนาเห็นความเจริญของพี่ของน้องชาวดอนหันแล้วก็สิได้ อำลาพาจากครับไว้พบพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ